เอาวะ โอ้ยส่องเป็นลิงหาเหาเลยพี่น้องครับมันจะใกล้อะไรขนาดนี้
ยืนบ่นอะไรคนเดียวน่ะอ่า
เคยไหมที่เรารู้เรื่องอะไรมาปุ๊บเนี่ยเราอยากจะพูดแต่เราพูดไม่ได้มันอึดอัดมัน มันพูดไม่ได้อะครับมันอารมณ์เงี้ยเคยปะ
พูดไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
ไม่ยาก อ่ะก็เขียนเอาดิ
เฮ้ย ใช่ มันห้ามพูดแต่มันไม่ได้ห้ามเขียนเราเขียนเราไม่ผิด
ที่ไอ้ยม มันบอกว่า จะแต่งงานมันเป็น แผน หลอก เอาเงิน บริษัทเฮ้ย จริงเหรอไอ้เตี้ย
จริงครับพี่น้องครับ เมื่อกี้ผมลงไปข้างล่างนะผมเห็นมันกำลังจ่ายเงินให้กับไอ้น้องยุ้ยอะไรที่มันพามาด้วยแหละครับพี่น้องครับ สวยแล้วมันห้ามพูดเดี๋ยวผมเขียนก่อน
โอ้ย เขียนเล่าไปแล้วเล่ามาเลยต่อให้มันรู้ว่าพี่เขียนบอกพวกผมเนี่ยมันก็เอาเรื่องพี่อยู่ดีแหละบอกมาเดี๋ยวนี้
สวยแล้วครับพี่น้องครับนี่น้องต่อ
ฮะ
อย่าบอกมันนะว่าผมเป็นคนพูดให้น้องต่อกับไอ้วอกฟังอ่ะไม่งั้นน่ะมันเอาคลิปที่ผมไปเที่ยวกับมันเนี่ยให้ช้างเมียผมดูผมโดนกระทืบตายแน่
ไม่ต้องห่วงไอ้เรื่องพวกนี้เดี๋ยวผมจัดการให้ที่สำคัญกว่าคือแผนของมันว่ายังไงบ้าง
มันเห็นว่าไอ้ป้อมเนี่ย จะไปแต่งงานแล้วได้เงินจากพี่หมอนหมื่นหนึ่งและเงินจากบริษัทอีกห้าพัน มันก็เลยกุเรื่องแต่งงานขึ้นมาครับพี่น้องครับ
ไอ้สักกะหมา เห็นทำชั่วไม่ได้มึงทำชั่วตลอดแล้วเนี่ยอยากรู้จริงถ้าพี่หมอนรู้เรื่องนี้จะรู้สึกยังไง
ก็โมโหไงถามได้ ไอ้ศักริน มึงชั่วกับกูอีกแล้วนะ ได้ คนอย่างมึง ต้องเจอหมอนสมิงเว้ย
อยู่คนเดียว ก็คุ้นเคย อยู่สบายจนเคยเลยไม่คิดมีใครเจอบางคน น่าสนใจ ก็แค่พอพึงใจไม่ได้คิดรักจริงเป็นต่อไป